สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัด deck เกรทเนเจอร์ห้าสิบเก้าบาทสองกล่อง อันนี้คือแนวทางการจัด deck นะครับ เคลียร์แค่ห้าเก้าสิบว่าสองกล่องครับ ไปดูกันเลยครับ อ่ะ อย่างแรกมาเจอกันที่เกรดสามก่อนครับ ก็คือ อันนี้อย่างนี้เลยใส่สี่ ศาสตราจารย์เหนือความคาดหมายบิบเบอรี่ใส่สี่ครับ success อันนี้เป็นการใส่ ใส่บิบเบอรี่ไปเลยสี่ หรือใครจะเปลี่ยนก็ได้ครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางครับ อันนี้บิบเบอรี่ใส่สี่หรือเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ คือเทคก็คือ success G break คืออันนี้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ หรือว่าจะไม่เปลี่ยนก็ได้ เทคก็คือ หากอยู่สภาพ success บวกพลังให้มันอีกสี่พันแล้วคู่แข่งห้ามเกตเมื่อตีอ่ะคู่แข่งห้ามเกตศูนย์ประกาศ แล้วปิดเป็นแค่เทคแค่เรียนนะครับ เปลี่ยน อ่ะเกรดสองต่อ เด็กมีปัญหาเกรดเดลี่ใส่สี่เอ้ยใส่สาม จำเป็นนิดนึงแต่ว่าก็คือตัว ก็คือตัวเรียทายเพื่อนแต่ได้จั่วครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่สี่ ตัวนี้ก็คือเทค ตัวตัวแจกสี่พันแล้ว ถ้าแวนเราเป็นบิ๊กเบลลี่เลือกเรียกการไปอื่นคูณบวกสี่พันจนจบ turn unit นั้น จนจบ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้ว retire unit นั้นก็ โอเคแล้ว ตัวนี้เลยเคยอนไทเกอร์ ใส่สี่ ของดีครับของดี อ่ะจบกันที่เกรดสองนะครับไปกันต่อ ส่วน ตัวนี้เทคก็คือ หน้า van คุณเป็นบิบเบลลี่ชิกาการนี้จะไม่ถูกทันแลได้แต่ skill auto rear rear guard จีเบน soul blast เมื่ออยู่ในนี้ โอ้ย ก็คือ มันบอกว่า เมื่อ boost ให้กับตัวที่มี success ตัวนั้นจะบวกสี่พันและ retire แล้วเมื่อจบ turn retire unit นั้น แล้วก็ ตัวนี้ไม่ต้องพูดทำหนักเพลงครับทิ้งสไตล์ เกมหนึ่งทิ้งสไตล์ครับ ใส่สี่ครับ และตัวนี้ครับพิทักษ์ครับเทคนิ จี บี หนึ่งคอโซบาร์เมื่ออยู่ที่ถูก retire จากช่อง rear หรือ ช่อง guardian จาก ถ้า van ในชื่อการคุณมีบินบิกรี่คุณสามารถจ่ายค่าคอถ้าจ่าย จั่วการ์ดหนึ่งใบไม่เกินจั่วการ์ดไม่เกินหนึ่งใบและ counter charge หนึ่งครับ ส่วนกระรอกเออคือเทค success ก็คือมันหมอเมื่ออยู่สภาพ success แล้วอยู่ช่อง rear มันจะ search เกรดสองขึ้นมืออ่ะจบที่นี่เลย จบแล้วครับเกรดสองเกรดหนึ่งมา ไปดูพวก trigger กันเลยครับ อันนี้ดอสี่ stand text stand บอกไอ้ดอโอ้หรือเปล่าไอ้เทคนี้รอมันบอกจะมัน stand draw trigger บวกพลังให้มันตัวมันเองบอกมันมันเอาเข้า soul แล้วมันบวกพลังสามพัน stand ครับ เมื่อมีการ์ดจะถูกทำลาย เมื่อจบแกจะจบ turn ก็จะจั่ว อ่ะ แล้วก็ตัวฮิลบายครับใส่สี่ คีใส่สี่ แล้วก็ อันนี้จะแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนบางใบก็คือเปลี่ยน ถ้าจะเล่นแบบพรีเมียมให้เปลี่ยน draw เป็นคีครับ แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยน heal เป็น heal วีนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นพรีเมียม แต่ตอนนี้ของพรีเมียมยังไม่มีของเกรทเนเจอร์ก็คงไม่ต้องจัดหรอกครับ อ่ะ แล้วก็ตัวเริ่มครับ มีแค่นี้ครับ จบแล้วครับ เอ้ย ลืมลืมลืมเฮ้ย ลืม ลืมเปลี่ยนสีได้ไงวะ หรือว่าลืมก็ลืม แป๊บแป๊บโอ้ย เก็บยากจังวะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เลย เคเลเมนต์บาดิวเทคก็คือ มันบอกว่าเมื่อเข้าช่อง van จะ search มันจะ search กิจสามจาก drop ขึ้นมือแต่อาจจะ บางคนอาจจะกากแต่มันเอาไว้แบบ search เวลา เวลาตัวนี้ไง เวลาตัวบานตัวเกียร์สามดีๆ เราตกแบบมันตกเราก็ใช้ตัว search มาได้ครับ ก็คือเตะมันเอาไว้ search ตัวเวลาเรา ride เป็นตัวเกียร์สามกากาเราจะได้ ride เกียร์แล้วของดีๆมันตก drop ครับ อ่ะ มาก่อนครับบาลาอูใส่สี่ครับ แล้วก็มานากันใส่สี่ครับ ตัวดีเลยครับ มันเป็นเทคก็คือ อ่าแต่จะแต่มันจะมีเทคหนึ่งก็คือมันเทคบวกสี่พันแล้วอีกเทคหนึ่งก็คือ เทคนี้จะทำงานเมื่ออีเทคนี้ทำงานต่อนะครับ ก็คือเมื่อมันโจมตีเมื่อ rear เราโจมตีแล้ว rear มี rear ของเรามีพลังเป็นสองหมื่นหรือมากกว่า การโจมตีคู่แข่งห้าเซเกตหนึ่งหรือมากกว่าในการป้องกันได้ แล้วก็อ่ะพีจีใส่ จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ สองสามารถจัดได้เลยสองกล่องแต่ว่า อันนี้คืออันนี้มันไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ ผมแค่เอามาใส่เฉยๆเออไม่ใส่ก็ได้ครับ ใครมีก็ใส่ใครมีก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ สามารถหาเอาจิสี่ใบอื่นมาใส่ก็ได้ครับ หรือเอาใครมีอะไรก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับ อ่ะจบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ